สวัสดีครับ วันนี้เราก็ ให้อาหารปลาที่บ่อหลังคอกเหมือนเดิมนะครับ บริเวณหลังคอกนะครับ ต้นข้าวโพดก็กำลังสูงครับแตก ดอกนะครับ บางก็จะแตกช่อแล้วครับ แตกผลออกมาแล้วนะครับ เนี่ย จะได้ทานแล้วนะครับ ดูแลง่ายครับข้าวโพด ปลูกไปข้างสระนะครับ ไอ้ข้างบ่อครับ ไม่กี่ต้นนะครับทดลองปลูกดูนะครับ นี่รกหน่อยนะครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ตอนเย็นหรือคืนเราก็จะเปิดไฟ แบ็คไลท์ให้นะครับ ปลาเขากินแมงนะครับ แมงจะมาตกที่สระก็จะได้โปรตีนเพิ่มนะครับ เย็นเราก็จะให้มื้อมื้อเย็นนะครับ โตเร็วนะครับปลาดุกโตเร็วมากครับ บ่อนี้ก็มีปลาดุกแล้วก็ปลานิลนะครับ ปลาตะเพียนเราเลี้ยงรวมกันเลยนะครับแต่ ดูการเจริญเติบโตในปลาดุกจะโตเร็วมากเลยครับ สามสิบถึงสี่สิบห้าวันก็ สามารถ นำมาบริโภคได้เลยนะครับ ก่อนไปนะครับให้เขากิน รอบๆนะครับ กินง่ายครับเพราะมันเป็นสัตว์ เรียกว่ากินพืชนะครับ แล้วก็เขาก็กินดินกิน ผักกินหญ้านะครับที่ขึ้นรอบ สระนะครับ ก็เลยทำให้เขาโตไวนะครับ ทางสวนเราเลี้ยงแบบไปเรื่อยๆครับไม่เน้น โตเร็วนะครับเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้เน้นอัดอาหารนะครับ เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ ธรรมชาตินะครับ นะครับอาหารไป ครับ ตอนเย็นเราจะไม่ให้มากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเขาจะได้กิน แมงจาก หลอดไฟนี้ด้วยนะครับ ตัวใหญ่แล้วนะครับ ที่จริงนี้สามารถที่จะเอา มาทำอาหารได้เลยครับ กรอบอาหารได้เลยนะครับ <coughs> แต่ตอนนี้ก็ เลี้ยงไปก่อนนะครับ เมื่อ กล้ามเนื้อเขาขึ้นแบบ เต็มที่ก่อนนะครับ บรรยากาศ ท้องนาด้านข้างนะด้านข้างสวนนะครับ สวยงามมากนะครับ เย็นสบายตาดีนะครับ ยามเย็นนะครับ เหมือนฝนจะตกนะครับวันนี้ ดูทิศทางลมนี้มาจาก ทิศใต้นะทิศใต้ ตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ต้นกล้วยก็บังให้ครับ มีต้นกล้วยห้อยบังครับ สวนนะครับ ร่มรื่นเย็นสบายตานะครับ อันนี้ล้อม <coughs> ผ้าแยงเขียวไว้นะครับ กันที่ปลาจะออกเวลาฝนตกหนักนะครับ ท่านใดสนใจก็ลองทำดูนะบ่อเล็กๆครับ สามารถที่จะเลี้ยง ปลาได้นะครับ พอเพียงได้นะครับ ทดลองเลี้ยงนะครับ ตอนนี้ ลองดูเป็นไกด์ไลน์ไปเรื่อยนะครับ นี่ครับลมมาแล้ว คาดว่าฝนจะตกคืนนี้นะครับ ชมบรรยากาศครับ อาหารก็จะใช้ปลาดุกนะครับอาหารปลาดุก สูตรสองนะครับ สูตรสอง ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ ถุงละประมาณยี่สิบ ยี่สิบเก้าบาทนะครับ กิโลยี่สิบเก้าครับ ใช้ได้หลายวันนะครับ ใช้เลี้ยงกบด้วยนะครับ ใช้เลี้ยงด้วยกันเลยอาหารปลาดุกสูตรสองนะครับ ตกรุ่นกลางนะครับ โอเคครับ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ